อุ้มใจปากเองได้
เฮ็ดไงมันก็ได้แน่นั่น
หน่องาม อุ้มใจปากเองได้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เออเอาได้ไหมนางร้อยแต่สบายนี่ลูก
นาซาเด้
สบายดีป่าลุง
อันยกขึ้น มาจอบแล้วน้อยลองน้อยว่าสิ
อืมนาซาเด้คนนี้เด้ค่ะเอาเป็นบ่
ว่าได้ไหม
ผู้นี้นัดซา
สบายดีป่าลุง
อ่า
น่าเป็นขนาดบางนี้ก็จะ
มื้อนี้มาพอ ได้
หลายคน
อายุไล่เลี่ยกันนี่นี่ ยืนเฮียงกันมึงดูสามคนนี่
เออ เอาเบิ่งดูไอ้ตาลุงเบิ่งดูไผสิสูง ยืนเบิ่งดู
พระชาสู้กว่าเฮา
ไผสิงามกว่าหมู่อีกว่านี่ <laughs> ไผสิงามกว่าหมู่ยืนให้กันอยู่
นี่เด้ <laughs>
โอ้
ผู้มาที่หมู่บ้านนี่
รุ่นเดียวกันเนี่ยเป็นเป็นผู้ชายกับพ่อ
เออแต่แม่นเพิ่น
อืม
ย้ามาอีกดู
มานี่มาแต่
หาย
เขาตี
นี่ให้
เขาบ่
เขาตีบ่ได้
ปลาลูกเบิ่ง เออ
เขาที่หาย
อันนั้นน่ะไผตีหายฮะ
เออ
เฮา
โอ้
อีเนยว่าจะ
อืมบาซักเสเนย
เออเฮานี่ อ่า
เขาตีบ่ได้
ว่าเนาะอันนะ
เพิ่นหายบ่คำพ่อ
กินอะไรมันน้องนี่ก็ล่องก็ล่องอยู่
ยังจะกินอีกอยู่
นี่ไงได้อุ้มแล้วมานี่
เออยังจะกินอยู่
อือ
ยังอยากแล้วเนี่ยนะ
ตันอิ่มอยู่
บ่เบิดบ่เศร้าดอก
เออเมื่อนี่เลยนี่บอก
สองออนปลายกำหนด
อืม
เอาเอา
หมอนะ
มามา
เอาข้าจะกินจ้ะเอาจับบับบับ
ได้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่กินหลายคนนี้
น้ำบ่อิ่ม บางคำบ่อิ่ม
อืม ยังสิบ่พอซ้ำเนาะ
สามคนแล้วบัดได้สาม
อืม ดู ต้องมืดตัวนี้นะ
เบิด
อืม
เออเดี๋ยวพ่อดึงออกเพิ่นให้
อืมให้
อ้ายและดึงออก
หายบ่
เออ
ดูดไว้เด้
เออ
จับมือน้อง
นุ่มเฮาน่ะ
เอาหอมมึงดู
มันมาช้าพี่น้อง
หอมแก้มน้องดูจังมือ
มาช้าแล้วเพราะมันดูดแล้ว
อ่ะหอมไว้ไว้
นมมันบ่ทันมันนมมันไหลช้าหั่นเด้
อย่าไปจกขนาดหัวกระหม่อมเนาะ
บ่ทันใจหมอมันไหลสาหมอบ่
หอมแก้ม
หมอก็ดูดอยู่แต่
กิน ดูดอยู่จู๊ดๆมันบ่มาจักเทื่อ
จุบนะใส่มัน
จูดๆแล้วมันบ่มีน้ำเด้บัดนี้
อืม
ดูเลยแพงนะใส่มัน
น้ำนมมาบ่แห้ง
มาเลยไหม
เก่ง
เออ
เก่ง
เออเกิน
เนยแบบหัวยองเฮ้ยเนยนี่ก็บ่มัดผม
อ่ะ ยืนเฮียงกันดูผู้ใดสูงวะ
อืม
อืม ไปสูงในนี่มาในนี่นะสามนี่นะ สามสาว น่ะมอนน่ะมาส่องเบิ่งลูก
มาหาผู้สาวเด้อสามสาวนี่สิเลือกไผ
นี่มีนะนี่
อืม
ไผงามกว่าหมู่เลือกมึงดู
นะสามคน
เนี่ยอัดหน้าไว้เดี๋ยวค่อย
อืมหึงหายเขาเนาะ
โอ้ หายเขาบอกอะไรนะ
หายเนยหาย
อืมให้เขา
นี่
เนย
อืม
ตารักใส่เนยบ่เด้อนะ
เออ ผู้เช้าปฏิหายเหรอ
สิตีหม้อบ่ชัก
ผู้เช้าได้เนี่ยนะตัวที่หายเนี่ยผู้เช้า เนาะบอกหาม
ไปตีหม้อบ่จักเลยให้
อืม
อ่าเจ้า
อืม
ลงจากก็บกบ่ลงจากก็บกไปตีโลด
อืม จุ๊บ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 
มัมมัมมัม
แต่ใหญ่ๆได้เนาะใหญ่เลยใส่ขึ้นหน่อยนี่
แม่ออกได้นี่ มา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  มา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  ก็จะออกปัญหา บ่ อัดปากอัดดัง
มาเอ้ย
พอนะ
คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะท่านว่า
พอนะ แม่ผูกแม่ผูกบ่ได้ก็มาเบิ่งของหำน่ะ
น่ะ
ของหำเจ้าสิหายย่างเจ้าก็นอนเบิดคืนสอดแจ้งพุ่นเด้อ
อืม อืม
เห็นบ่ เออเจ้าสิหายยามกลางคืนน่ะบ่ต้องหายดอก
<coughs>
อืมกินแล้วก็นอนเห็นบ่ ห้ามกินอิ่มแล้วก็นอนเด้อ อย่าหายเด้อยามกลางคืนมานะ
ฟังเด้อผู้ใหญ่บอก
นะ เห็นบ่ เขาก็อยากนอนเห็นบ่เขาก็อยากนอนได้
เด้อ
บางห้ามได้นอนอิ่มเลยเอาเอาอ้าปากยังป่องล่ะ ยังบ่อิ่ม
อืมแต่ละต้องออก
อืม เอากินหมดซะสรุป
อิ่ม
กินหมดซะเนาะ แน่ผู้บ่าวมาส่องเบิ่งโอ้ยผู้สาวก็หลายผู้บ่าวผัดพี่ผู้เดียว อะ ไปบี้ให้บี้ห้องบ่ตอนนั้น <laughs> อินอินเนยเห็นได้อันนั้นบ่เนย เออ
จัดการมาโหลดมาหน่อย
เออจัดการโลดบ่ไก่ยังก็ขวบอยู่เฮือนอยู่บ่
แต่เก่าแต่เก่าบ่ตีกันได้เลย
เนย จัดการไก่สิต้มให้กินมื้อแลง
เออ มันไข่บ่หรือมันเฮ็ดหยัง
มันขี้อาสาอันดิ
มากวนได้จัง
อ่ะ
จัดการโลด เจอบอกโตสีหยัง
แต่ปู่เพิ่นน่ะที่ไปทำงานบ่อันนั้นนะ
ตัวดำบ่
อืม
อืม
โอ้ไปคอดเขาพ่อคือเป็นตาโหดแท้เฮ้อ
เนยพาลงมาเถอะเนยเด้อจะตายเด้อเด้อ
ไปตีได้
ห่วยตัวบ่แพ้เขาเฮ้ยตัวขี้ดื้อนั่นน่ะแหละ
อืม ห่วย แม่พ่อใหญ่อยากเมื่อแล้วพ่อใหญ่เมื่อเห็นงานแหละ
คือสิเมื่อไว้แต่เนาะเออเพิ่นสิเฮ็ดงาน ถ้าพาหลานมาเบิ่ง
อืม
มาเบิ่งบักเนาะ
อืม
ไอ้นัดและ
ข้าวทำงานเพราะว่าเขาสั่งลายนี่
อ่า น้อง
สั่งเสาลาย
น้องนัดอยากมาเบิ่งน้องแล้วก็พามานี่นะ
ไปนะพ่อใหญ่บอก
อืมไปนะกันซั่นแล้วเฮาบ่ได้มาได้เพิ่นว่า
ไปนะปู่
ได้ก็ไปเข้าโรงเรียนได้นี่เนาะ
เออเฮาสิไปเข้าโรงเรียนได้นี่วัน อันยังก็วันจันทร์นี่เฮาก็เข้าแล้วเพิ่นว่า
มื้ออื่นเช้าผู้จังได๋เมื่อ
อืม
อืม
เออจักชั่วโมงเลย
เลขยังค่ะ
อืม
สองโมงครึ่งสองโมงครึ่ง
น่ะ กูเลยติดรถไว้เลยห้ามเอ้ย แม่เมื่อก่อนเด้อ แม่ใหญ่เมื่อก่อนเด้อ
อืม
เห็นบ่ ตั้งเนี่ยบางห้ามจะหายเด้อ นอนเด้อจะหายเด้อยามกลางคืนมาให้เขานอนเนี่ยเด้ออย่ากวนเขาหลายเด้อ
เลย
แม่ที่เมื่อเลยได้แม่มาเจาะเบิ่งห้ามซื่อๆแม่ก็เมื่อเลย ข้าวปู่กะแม่เนี่ยพ่อใหญ่กะ
โอ้คิดในใจเป็นไงคือสิกินหอดร้านปะโถอ่ะ
เออคือนอนแหล้วเนาะ
แต่
อืม
เลี้ยงเลย
แต่แม่นมเราก็ยัง
เออ
มาคุมื้อเรา
อืม
อืม คือนอนและเมื่อกันเนาะคันแม่นอยู่ใกล้เบิ่งดูคันบ่มาฮอดโลด
มาของมือวะ
เออ อันนี้มันหลายบ้านซื่อๆได้นี่นะมาน่ะผ่านมาจากบ้านแต่ว่ามันหาผู้
อืม
เนาะเพื่อที่ห่อ ให้แม่นเออคืออยู่บ้านอยู่ใกล้เนี่ยหัว เนาะอามอู้อุ้มที่คู่มือได้นี่รถอยู่คู่มือได้นี่บ่ มันบ่ไก่นี่จำบันตะตีอุว่านั้นน้องยอจังนี่
เออ
มันบ่ไก่เด้
มันได้เนาะ
เออ
มีบัตรขาไปขามาน้ำมันรถเนาะ
อันนี้ปัดมาเท่าไรอันเออ ไก่เติบ
นั่งรถไป
สองสามสี่ห้าบาทเพื่อห่อนะฮะ
อืม
ใครสิอุ้มนี่ลิศ อุ้มเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวก็จะอู้แล้ว
โอ้ยบ่กล้าอุ้ม นอนจะเด้อหามเด้อจ้ะ แม่สิเมื่อเลยนอนจะเด้อ
อืม
พ่อใหญ่จะน่ะข้าวจะน่ะติดรถขาเลย
พ่อใหญ่เอ้ยถ่ายจักหน่อยพ่อใหญ่เอ้ย
อืม น่ะ มึงหามคือเห็นนั่นนี่ลูกเอาออกแล้วก็มือนี่อัดปากไว้อยู่
อืม
กินกินให้หมด กินให้หมด กินให้หมด กินให้หมดนี่
ไป
เมื่อไม่ใหญ่
เมื่อก่อนเด้อ
แล้ว
บ่
เออก็ยังหายบ่ลูกยังบ่อิ่มอยู่บ่
เมื่อไม่ใหญ่บ่
เออมันยังหมดเลยนี่บ่ห้ามกินหมดเลยเฮ้ย
อืม
<laughs>
ยังเหลือเดียวนึง
อืม
นอนซะนอนซะบ่ต้องหายดอก
อืม
เมื่อวายแอะ
เออเออเออ
เมื่อบ่เมื่อบ้านใหม่บ่
เนี่ย เออ
เนี่ยบอก
อืม
ไอ้เมื่อน่ะโทรบอกพ่อใหญ่เนาะ
เออ
บอกพ่อใหญ่
แม่เมื่อป้าก้อนเนาะบ่ต้องหายบ่ต้องหายลูกบ่ต้องหายนอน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 บ่ต้องหาย
เอานี่จะไปซื้อ
เออ นอนได้ไหม
แพทย์ในแท้มาใช่กะแพทย์ในบ้านนี่บ่
แม่น
อืม
มีเพศอยู่ใครอยู่มีแพทย์เพศนะบ่า อาตกกดในกดแน่เออ
เดี๋ยวว่าว่าบ่พาปิดตัวใช่ไหม
อย่าเป่าปิดมันยังหอด
ทำไม่ได้
อืม
อืม
แต่ผู้ว่า
กินนมบ่ลูกกินนมแม่บ่
รออยู่จ้าเนี่ยผู้ว่าทำงาน
เออ น่ะ
อืมแม่ใหญ่เมื่อแล้ว
เออ
แม่ใหญ่เมื่อแล้ว
เช้าที่เมื่อปลาแหละ
อืม จ๊ะเอ๊ะ นี่ยังติดตามหาหมีคันที่ชุดดำหาแม่
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย น้องนัดกับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่กับย่าน้องนัดกับปู่กับย่าเมื่อแล้ว
บ่ อืม นี่น้อยนี่นะ กินนมแม่ก็บ่ได้บ่ นมข้าวเต้าบ่นม จมูกข่อยบ่มีบาด
อือ
คือทาคือทาได้ดหูแบบ
หายใจยาก
ถ้าก็เอามือ ดันดันออกอยู่มันหัก บ่ได้น้องหาม โอ้ยนอนก่อนเออค่ะกันเลย ดูดูพี่น้อง อืม พี่น้องว่าคือแม่บ่ คือแม่หรือบ่ หลายคนก็ว่าคือแม่ หลายคนก็ว่าคือพ่อ แต่ห้ามบ่คือไผ บ่ แม่ใหญ่เมื่อเลยเด้อแม่ใหญ่ก็อดคุบคิดฮอดบ่ได้เด้ แต่อุ้มแต่
โอ้ย
ผู้อยู่โรงพยาบาล
อยู่นำกันแต่ยังน้อยน้อยพู้น แต่ออกมาใหม่ใหม่พู้น
เนาะ
แม่นมเลาก็ยังแพง
อืมนี่
มาบักหำบักหำแหละตามมา
เมื่อกับมางามมางามเมื่อกันเด้อบ่
อืม
อืม หิวอีกแล้วนี่กินบ่อิ่มเลยนี่ มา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 เน้นเน้นมา
<chuckles>
ค่ำเลยพี่น้อง แสงตะเวน ตกแล้ว ก็ยังอยู่ตารางคือเก่าพี่น้องเลย น้ำกระซื้อมาแต่ผู้นแหละ ทางลงมาแต่สวรรค์ น้องเนื้อกะ นอนจ้าป่าลุง นอนอีกแล้วกินแล้วก็นอน เดี๋ยวง่ายๆเด้อ โอ้เดือมตาไปจ้ะ ขวดนมก็เตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ พอเข็มล่างไว้ให้ เถื่อฉุกเฉินกลางคืนเด้ แน่ไปกดน้ำให้น้องเลยดิ สักสองขวดเนี่ยอ่ะ กดไปเถื่อยังมึงคืนเอาเต็มๆเด้อ เพื่อน้องหิวตอนกลางคืน นอนแต่บ่ ท่านว่าพอเข็มกำลังปีงปลา ให้ ตะกร้านี่ก็น้อยโพดละสงสัยสิได้ซื้อตะกร้ามาเสริมพี่น้องเลย เต็มเลยผักผักอ้อมบักคำ มันก็จำเป็นใส่แล้วเพราะอ้อมหลายพื้นนี่ โอ้ถุงมือบักคำด้วยนี่ นอนไอ้เนยกับเขาไปซื้อ ขนมอยู่บ้านอะไรพี่น้องเลย มันพ่อใหญ่อ้อย นี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งผ้าอ้อมผ้าอ้อมพื้นใหญ่มาให้ แบบนี้พื้นใหญ่ค่ะพี่ จังไรก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ได้พี่น้องเด้อผ้าห่มมาคำ อีกอันนี้ผมหลายพื้น พอตกกลางคืนมานั่นห้ามห่อนบ่ บ่พอปิดผ้ามัน เปิดออกจุกอืม นอน ยามคืนมาอากาศเย็นพี่น้องหนาว
นี่ว่าใครเอาจังสิวะ
บ่
จังสิ
เออปิดบ่ต้องแน่นเด้
อันนี้บ่ต้องปิดเนาะ
อยู่กับน้องหลีด แต่จะมีน้องหลีดมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนก็เออแม่นบ่ มื้ออื่นก็ยังอยู่อยู่มื้อฮื้อเนาะ เข้าโรงเรียน ขอบคุณหลายๆพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าแม่ใหญ่กับเมื่อแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีป่าลุงบ๊ายบาย
โดยสำบายดี